ช่วงนี้ติดตามประเด็นอื่นๆที่เกิดขึ้นในเพื่อนบ้านอาเซียนของเราใน Asean Connect กับคุณทิวลิปนาคสมภพเหล่าครับ
อาเซียน Connect วันนี้นะคะ เราจะไปเริ่มต้นกันที่ประเทศเวียดนามค่ะ ที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้เป็นที่สนใจเลยนะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของเวียดนามทุเรียนนั่นเองค่ะ ทุเรียนล็อตแรกนะคะ ส่งถึงประเทศจีนแล้วค่ะ ที่ผ่านมานะคะ จะเป็นการส่งผ่านประเทศที่สามอย่างประเทศไทย หรือไม่ก็เป็นผ่านการค้าชายแดนนะคะ แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่เป็นการส่งผ่านช่องทางอย่างเป็นทางการค่ะ ก็มีบริษัทที่ทำการส่งออกจากเวียดนามนะคะ ไปประเทศจีนนะคะ อยู่แปดบริษัทค่ะ แต่ละแหล่งก็ส่งไปประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ตันค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทุเรียนที่ส่งไปจากเวียดนามเนี่ยก็จะเป็นการส่งผ่านการค้าชายแดนค่ะ ที่มณฑลยูนนานหรือว่ากวางสีจ้วงนะคะ หรือไม่ก็ผ่านประเทศที่สามค่ะ ครั้งนี้เนี่ยเป็นข่าวแล้วก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ เพราะเป็นการส่งออกที่ผ่านการรับใบอนุญาตมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งทุเรียนล็อตนี้นะคะ ราคาจะสูงกว่าที่ผ่านมาถึง หนึ่งจุดห้า เท่า จากราคาส่งออกตามชายแดนค่ะ จากเวียดนามนะคะ พาไปที่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ คุณผู้ชมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ เป็นวัน International Coastal Clean Up Day ค่ะ คือเป็นวันอนุรักษ์ชายฝั่งนะคะ ก็เลยมีการจัดกิจกรรมกันนะคะ ในอ่าวมะนิลา มีอาสาสมัครและเจ้าหน้าที่รัฐบาลนะคะ เป็นหลายร้อยคนเลย ไปร่วมกันช่วยกันเก็บขยะ แล้วก็ทำความสะอาดชายหาดค่ะ
Kailangan rin gawin 'to para sa ano, sa ating environment,
เราต้องรณรงค์เรื่องนี้
tsaka para ma-discourage din yung mga iba na magtapon ng basura dito sa gilid.
เพื่อสิ่ง แวดล้อมของเรา และเพื่อไม่ให้คนทิ้งขยะ ริมทะเล
Para po mapaganda po yung
โครงการนี้จะช่วยให้ชายฝั่งของเรา
coastal dito sa Manila, Manila Bay,
ในอ่าวมะนิลาดีขึ้น
para sa mga tourist o kaya sa mga ibang bumibisita.
และนักท่องเที่ย วจะได้เห็นความสวยงามของอ่าว
ข้อมูลจากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดนะคะ ระบุว่าฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่ปล่อยขยะพลาสติกลงสู่ทะเลมากที่สุดในโลกค่ะ คิดเป็นสัดส่วนถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของขยะพลาสติกในทะเลจากทั่วโลกนะคะ รัฐบาลฟิลิปปินส์ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่ะว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดการขยะนั้นหละหลวม และไม่มีการบังคับใช้อย่างจริงจังนะคะ แต่ปัญหาขยะก็เป็นปัญหาที่สะท้อนเศรษฐกิจในประเทศเช่นกันค่ะ ส่วนหนึ่งของขยะมาจากหีบห่อของใช้ครัวเรือนขนาดแบบครั้งเดียวทิ้งนะคะที่เป็นที่นิยมในหมู่คนรายได้น้อยค่ะ จากประเทศฟิลิปปินส์นะคะ มาต่อกันที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ในที่สุดนะคะ งานศิลปะของศิลปินชาวสหรัฐเชื้อสายเกาหลีชื่อดังก็กลับมาจัดแสดงในกรุงโซลอีกครั้งค่ะ งานของศิลปินชื่อดังคนนี้นะคะ มาแสดงที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยแห่งชาติกวาชอนค่ะ งานที่ว่านี้เป็นวิดีโอ tower นะคะ ขนาดใหญ่ที่ชื่อว่า The More the Better ที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อช่วงโอลิมปิกในกรุงโซลเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ค่ะ ใช้จอโทรทัศน์ถึง หนึ่งพันสาม เครื่องนะคะ เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของศิลปะร่วมสมัยของเกาหลีใต้เลยก็ว่าได้ค่ะ ช่วงหลังๆจอภาพที่นำมาทำงานชิ้นนี้นะคะ ก็ค่อยๆเริ่มเสียทีละเครื่องค่ะ ก็เลยมีการวางแผนซ่อมแซมครั้งใหญ่นะคะ ใช้เวลาถึง สาม ปีค่ะ แล้วก็เพิ่งได้กลับเอามาติดตั้งอีกครั้ง เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน วันเดียวกับที่เริ่มออกแสดงครั้งแรกเมื่อ สามสิบสี่ ปีที่แล้วค่ะ งานศิลปะของนำจุนแพ็กชิ้นนี้นะคะ มีจอแก้วแบบเก่า เจ็ดร้อยสามสิบ เครื่องที่ได้รับการซ่อมแซมไปแล้วค่ะ แล้วก็ยังมีอีก สองร้อยหกสิบหก เครื่องที่ไม่สามารถซ่อมได้นะคะ ต้องเปลี่ยนเท่านั้น ก็เลยจะใช้วิธีเอาจอแบน แอล ซี ดี แบบใหม่นี้นะคะ ใส่ในกรอบทีวีแบบเก่าแทน นอกจากนั้นนะคะ งานวิดีโอ แปด ชิ้นที่ถูกมาเผยแพร่ในจอเหล่านี้เนี่ย ก็มาทำเป็นดิจิทัลเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อการเก็บรักษาค่ะ ก็จะมีการเปิดแสดงสัปดาห์ละ สี่ วัน ครั้งละ สอง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ จนถึงวันที่ สาม ตุลาคมนี้ค่ะ
어, 원형에 최대 한 가깝 게 유지하기 위해 서
เพื่อที่จะรักษารูปทรงเดิมเรานำจอแบบแอล
원래 씨알티 모니터 케이스를 유지한 채 내부에
ซีดีใส่ไว้ในกล่องทีวีซี อาร์ที มีการติดตั้งอุปกรณ์ให้ความเย็นเพื่อที่จะให้งานศิลปะมีอายุยืนยาวขึ้น
엘씨디 평면 디스플레 이만 교체 하 는 식 으 로 어,복원 을 완료하 였습니다. 중 고품이나 새 제품을 지 속해서 확보할 예정이 고요.
เราจะยังคงจัดหาจอภาพทั้งใหม่และมือสองต่อไปและศึกษาจอแสดงผลแบบอื่นๆเพื่อเป็นทางเลือกครับ
어,다른 대체 디스플레이 연구를 지속 하면 서 앞으로의 가 능성을 열 어두고자 합니다.
จากเกาหลีใต้ไปที่ญี่ปุ่นกันค่ะ คุณผู้ชมจะพาไปดูโตเกียวเกมโชว์นะคะ ถือเป็นงานจัดแสดงเกี่ยวกับเกมที่ใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรมเกมเลยก็ว่าได้นะคะ หลังจากที่ต้องหยุดจัดไปเพราะว่าโควิด สิบเก้า ค่ะ ครั้งนี้นะคะมีผู้มาร่วมจัดแสดงถึง หกร้อย กว่ารายนะคะ จาก สามสิบเจ็ด ประเทศค่ะ ผู้จัดงานนะคะก็ระบุว่าตลาดเกมโลกตอนนี้โตขึ้นมากกว่า สิบสาม ล้านล้านเยน หรือคิดเป็นเงินไทยราว สามจุดสาม ล้านล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ นับเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้าค่ะ ส่วนที่ดึงความสนใจเป็นอย่างมากก็คือเกมเสมือนจริงหรือว่า Virtual Reality Game นะคะ แล้วก็เกมที่ใช้ทุนต่ำค่ะ หรือที่เรียกกันว่าเกมอินดี้นั่นเองค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นเกมที่พัฒนาโดยนักศึกษามหาวิทยาลัยชาวญี่ปุ่น เป็นเกมที่ให้ผู้เล่น สาม คนได้ดูภาพต่างๆ ผ่านแว่นที่มีเลนส์สีต่างๆกันค่ะ
大手だけじゃなくて
คนที่มาร่วมงานไม่ใช่มีแต่บริษัทใหญ่ๆแต่มีคนทั่วไปและบริษัทต่างๆด้วย
個人であったりとか、いわゆる新しいインディーの会社さんたちが参画してもらうこと自身は
ซึ่งจะช่วยฟื้นฟูอุตสาหกรรมอย่างมากครับ
ゲーム業界にとっても非常に活性化につながる、
และนำไปสู่ธุรกิจไอเดียใหม่ๆอีกด้วยครับ
また新しいアイデアにね。
ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะ กิจกรรมหลายๆอย่างที่จัดกันประจำปีที่ต้องหยุดไปเพราะโควิดเนี่ยกลับมากันอีกรอบนึงแล้วในหลายๆประเทศนะคะ ก็ทำให้บรรยากาศแต่ละประเทศดูคึกคักมากขึ้นค่ะ และนั่นก็คือทั้งหมดใน Asean Connect วันนี้ค่ะ